คุณคาร่าคะ รบกวนคุณช่วยทิ้งขยะลงถังขยะด้วยนะคะ
นี่ฉันจะทิ้งตรงไหนเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน ถ้าฉันไม่ทิ้งเรี่ยราดเนี่ยเธอก็ตกงานนะสิ
แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ฉันก็กวาดขยะไม่ไหวนะคะ พอฉันกวาดพื้นสะอาดปุ๊บ คุณก็ทิ้งขยะเลียดราดซะขนาดนี้
มีเรื่องอะไรกัน เอะอะโวยวายอยู่นั่นแหละ
คุณเคนคะ คือว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันเพิ่งกวาดขยะเสร็จใช่ไหมคะ แล้วคุณคาร่าก็ทิ้งขยะเลียดราดเต็มพื้นเลยค่ะ
ก็คุณเป็นคนกวาดขยะไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ทิ้งขยะลงพื้นแล้วจะเอาคุณไว้ที่บริษัทอีกทำไมล่ะ เออ ต่อไปเนี้ยคุณเนี่ยก็ขยันและตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้ด้วยล่ะ เดือนที่แล้วเนี่ยแผนกของเราอ่ะด้านความสะอาดเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ถูกปรับไปตั้ง 2,000 บาทเนี่ย ถ้าเกิดว่าแกทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ไสหัวไปซะ
นี่ พวกคุณเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณก้าคะ คือว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งกวาดพื้นเสร็จ พอกวาดเสร็จปุ๊บ คุณคาร่าเขาก็ทิ้งขยะเต็มพื้นเลยค่ะ ถ้าเขาทำแบบนี้ ฉันกวาดพื้นไม่ไหวจริงๆค่ะ
คุณแอนครับ เรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองครับ คุณออกไปทำงานเถอะ
ได้ค่ะคุณก้า
คุณกล้าครับ แม่บ้านคนเนี้ยพวกเราไล่เขาออกเถอะ
ใช่ค่ะคุณก้า คนขี้เกียจแบบนี้เนี่ยอย่าเก็บไว้ที่บริษัทเลยค่ะ หาคนใหม่มาแทนเถอะ
คุณเคน คุณรู้ไหมว่าทำไมบริษัทเรามีตั้งหลายแผนก แต่มีแค่แผนกคุณแผนกเดียวที่ทั้งรกแล้วก็สกปรก เมื่อกี้คุณบอกว่าให้ผมหาแม่บ้านคนใหม่มาแทน แต่ถ้าแม่บ้านคนใหม่มาทำงานแล้ว พวกคุณยังมีนิสัยที่ชอบทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ แม่บ้านคนใหม่เขาจะทำไหวไหม
คุณกล้าครับ แต่ว่างานของเขาเนี่ยมันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเองนะครับ แค่เนี้ยเขายังทำออกมาได้ไม่ดีเลย งานของเขาอ่ะก็ไม่ได้หนักเลย
คุณเคน คุณคิดว่าเขามีหน้าที่แค่คอยทำความสะอาดแค่แผนกคุณหรือไง แผนกอื่นอ่ะ คุณแอนเขาก็ทำนะ แถมยังทำออกมาได้ดีด้วย แต่ทำไมมีแค่แผนกคุณแผนกเดียวที่มีปัญหา คุณนี่เป็นถึงขั้นหัวหน้าแผนก แต่ทำไมไม่ดูแลลูกน้องของคุณให้ดีๆ แถมยังสนับสนุนให้เขาทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้อีก เรื่องความสะอาดแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ คนไม่มีปัญญาดูแลให้ดีเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกคุณแบ่งเวรทำความสะอาดออฟฟิศของพวกคุณเองเลยนะ ผมจะสั่งให้แม่บ้านไม่ต้องมาทำความสะอาดออฟฟิศของพวกคุณอีก
แต่คุณกล้าครับ ปกติแล้วเนี่ย งานของพวกเราอ่ะมันยุ่งมากเลยนะครับ พวกเราไม่มีเวลามาทำความสะอาดหรอกครับ
ใช่ค่ะคุณก้า เราไม่มีเวลาหรอกค่ะ เวลาพวกเราอ่ะมีค่ากว่าแม่บ้านนั้นตั้งเยอะ
คุณเคน เมื่อกี้คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ เรื่องทำความสะอาดเนี่ยแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ถ้าพวกคุณงานยุ่งจนไม่มีเวลาทำความสะอาดแล้วก็ เอางี้แล้วกัน ทุกวันหลังเลิกงาน พวกคุณทำโอทีเพื่อทำความสะอาดเลยนะ ทุกวันหลังเลิกงาน ผมจะเป็นคนมาตรวจออฟฟิศของพวกคุณเอง ถ้าออฟฟิศของพวกคุณไม่สะอาดแล้วก็ผมจะหักเงินของพวกคุณ โดยเฉพาะคุณเคน